สวัสดีครับ วันนี้พบพ่อกับผมอีกแล้ว วันนี้สิพามาเบิ่งการใช้ชีวิต อยู่ทงนะครับ วันนี้ก็เฮากะมากับ เซียนจา เซียนแชปครับผม แล้วก็ตามด้วยเชฟฟอร์ดครับผมวันนี้วิถีเฮากะหาปลาย่างเด็กนะครับบ่มีหยังเฮ็ดครับผม เบิ่งครับ หาปลา
เฮ้ยแต่ว่าไป
เบิ่งครับ ได้ไปล่ะ
ได้แล้วจ้า
เป็นแต่ที่กินบ่มื้อนี้ ปื๊ดโซ่แน่โซ่พี่น้องนะครับโซ่ให้พี่น้องมึงดู สุดยอดครับป่าซ้ำคุ้ยผู้ชิดนี่แหละครับผมมา โอ้ ครับผม มื้อนี้กะกินย่างปลาน้ำกันเนาะครับผมแซ่บๆเดี๋ยวกันได้ย่างแล้วเดี๋ยว ติดตามครับผม
ไอ้ขาดเป็นน้ำจิ้มไหม
ขาดแต่น้ำจิ้มครับนะยังก็
น้ำจิ้ม
บอกเขาซื้อมาตัว ไม่สิได้บ่ล่ะ
บอกค่อย
เอ้าผู้ใดซื้อ
ไปตำเอาเด้อ
เออค่อยไปตามเอาก็ได้ภาษาน้ำจิ้ม
เอาทานมาเพิ่มมาทานบ่พอเลย
บ่ ทานบ่พออีก
ทานบ่พอ เห็นทานดังไปทาน
จะบ่ได้จูดเถียงนาสติบัติเลย เฮ็ดทาน อ่ะครับเดี๋ยวกันได้ปลามาแล้วเดี๋ยว
ก่อนมันมาทุบแตกก็ได้
เชฟทั้งหมดเดี๋ยวโชว์นะครับเนาะดังไฟย่าง ครับผมวิถีชีวิตอยู่ไฮ่อยู่นา บ่ว่าอยู่บ้านเขาเจ้าก็ไล่หนีกันครับ <laughs> บ่มีหม่องอยู่ <laughs> ครับ ไฟโห้งแล้ว อ่ะถ้าเบิ่งกันเนาะครับเนาะ
ลูกสอดดิ อะไรอ่ะ นี่คือโอ้ย เรียบร้อย แบบนี้ปั่นจังไหนนี่มันปั่นขี้ลายเหียบ เอาว่า
บ่ได้จักเที่ยนะแต่ว่าเฮาก็มีห้องท้องแล้วตอนนี้
ปั่นมึงเอามือจุ่มน้ำก่อน มือบายน้ำ
เออ
นี่เข้าใจปะ มึงเคยรักษาคน
มีแต่มือบายหี
นี่
เว้ย
บายหีวะแซ่
ไม่มีเพิ่นว่าไปได้บ่ได้
สั่งเนี่ย
ครับผม มื้อนี้ทีมงานยังมาบ่ทันครบนะครับผม เดี๋ยวคันทีมงานมาครบนี่ ไอ้จานี่สูบเลยนี่ สูบซาเลยตอนนี้
ปาดมึงปั่นไงพวดบักแคบ เออซ้ำนั่นนะพอนะพอนะ เอามือใบน้ำเนี่ย
สิบ่ได้ไปซื้อปลากระป๋องซะติบัดเลย
ย่านนี้ กินสิลูก ทำไมลูกไม่กินน่ะ
โอ้ใส่มึงดู ไอ้ลุย
นี่ผมพอกับพี่จ้าก็นะครับ
พ่อกับพี่จานะครับเพราะว่าซื้อจาบ่ได้ซื้อพี่จายักเลยครับเพราะอันนี้ซื้อจา
บ่ต้องเกี่ยงมากมาย
บ่ได้เลียนแบบครับ
เราไม่ต้องกลัวเจ็บนะ นี่สุกจ้ะ เฮ็ด เอาไฟมาแยงดู ครับ
ไปนะไป
ปลาตกสระ
ได้พอหาได้พอหกตัววะ นี่ ได้ดอกตัวนี้ออกไปอย่างดี อุ้ย โอ้ตัวนี้ยาวเว้ยตัวของง่ายเลยเว้ย
ขี่คุย
ไปกัน โอ้ยเรื่องจ้างแม่งเลย ลบกวน
อย่ารถเกียร์ความ
ว่าไอ้ใส่หลายดี
ผมแม่ปันนี่เหรอวะ
ตัวนี้เกลือหน่อย ลูกไปทำมา นายหัว
ครับ กินอิ่มแล้วก็เป็นอันเมียนเรียบร้อยครับอิ่ม เนี่ยแซ่บครับผมมื้ออื่นก็ฝากติดตามคอนเทนต์นะครับสิมีคอนเทนต์มาให้เบิ่งเรื่อยๆ เฮ็ดคลิปเพื่อให้คนทางไกลที่บ่ได้มาบ้าน พอได้หายคิดฮอดบ้าน ช่วงนี้ก็สถานการณ์โควิดก็ดูแลสุขภาพนะครับผมผู้ที่ อยู่ในเมือง ก็ มีโอกาสมื้อใดก็ค่อยกลับคืนมาบ้านนะครับมาใช้ชีวิตแบบบ้านๆโอ้โสภาอีหลี โสภา บอกได้คำเดียวว่า สุเคย ครับผมก็ ผู้อยู่ทางไกลก็สู้ๆครับผม อีสานบ้านเฮาลุยอย่างเดียวครับมื้อนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอลาไปก่อนครับฝากคลิปไปนำนะครับผมคลิปแรกเลย จะรอดหรือจะร่วง <laughs> ฝากด้วยนะครับการใช้ชีวิตแบบอีลากอีเลียสวัสดีครับผม